คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับอยู่ในโหมดเกมยิงปลาครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม เค เอ Gaming นะครับหรือใครจะคลิกที่ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดครับกดกันเข้ามาได้นะครับกดเข้ามาเลยนะงบวันนี้ครับ สองพัน บาทแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับกดถูกใจกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ ผมจะไปที่ King Octopus ครับไปทิมกันเลยดูกันอีกทีนะ นะครับงบ สองพัน บาทครับไปดูกันเลยนะครับไปที่ห้องบอลครับและอย่าลืมครับซ้ายขวานะครับอย่าเอาตำแหน่งยิงไปโดนครับวันนี้ปลาหมึกมาแล้วนะตอนนี้ปลาหมึกมาแล้วผมขอทิ้งที่สี่บาทครับขอปลาหมึกอีกตัวหนึ่งมาครับตัวปลาหมึกดำครับมาไวครับวันนี้เปิดมาเจอไวครับไปเลยครับ เปิดมาเจอไวครับ จะเสี่ยงไหมครับ เสี่ยงไปที่แปดบาทครับไป เป็นไงครับมาแล้วครับหนึ่งที ขออีกหนึ่งทีครับ หก ห้า สี่ สาม สองเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้เสี่ยงไปแล้วครับเสี่ยงไปแล้วตอนนี้มา สี่พันสี่สิบ บาทนะเสี่ยงไปแล้วครับมันมาแล้วเราต้องหยุดครับมาไวมากๆครับโผล่มาแล้วเจอจังหวะแจ็คพอตพอดีนะ เออได้มา สองพันสี่สิบ บาท เออเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ สองพันสี่สิบ บาทอ่ะนี่ ใครจะคลิกเข้ามานะใต้คลิปนี้เลยคลิกมาได้เลยนะครับถึงจะตามมันเข้ามาครับในโหมดของเกมอ่าในตัว lsm เก้าสิบเก้า ครับนะครับในโหมดของเกมยิงปลาครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม เค เอ Gaming นะครับนี่ครับ เค เอ Gaming แล้วก็เข้าไปที่ อ่า King Octopus อ่ะอันนี้ King Octopus นะครับนะ เราใครมีแท็กติกดีก็มาจอยกันถ้ามาบอกกันบ้างนะครับวันนี้รู้ว่าผมน้อยไปหรือว่าหรือว่ามากไปหรือน้อยไปหรือพอพอดีพอดีครับบอกกันได้นะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า นะครับส่วนนี้สวัสดีครับ